ໂອ້ຍ
ປະແລ້ວ.
ຕຳມາເລີຍກໍຊິມ. ທັກທາຍສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພີ່ທຸກທ່ານ. ວັນນີ້ກະບໍ່ໄດ້ໄປທາງເລີຍເດ້ມື້ນີ້ນະ ຢູ່ເຮືອນມື້ນີ້ ແຕ່ເຮົາຈະຢູ່ຈັດເກັບເລງ ແບບຈັດເກັບມັນເບ້ຢາງນະ ເບ້ຢາງທີ່ເຮົາສັ່ງມາ ມາຮອດມື້ວານນີ້ ເຮົາສັ່ງ ທີ່ຈິງເຮົາສັ່ງເປັນທິດສອງທິດພຸ້ນໃດ໋ ມາຮອດມື້ວານ ມາຮອດຕອນຄ່ຳ ເຮົາກໍເລີຍຈັດເກັບບໍ່ທັນ. ມື້ນີ້ກໍເລີຍເຕມຈັດເກັບ ແລ້ວກໍເຮັດຫຼັງຄາກອງແສງນະ ເອົາຜ້າກອງແສງມາມຸງ ເພາະວ່າເບ້ຢາງມັນຍັງນ້ອຍຢູ່ ຢ້ານມັນຕາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພາະວ່າຜູ້ທີ່ເພິ່ນມາສົ່ງນະ ເພິ່ນແນະນຳໃຫ້ເຮັດແນວນັ້ນ ເຮົາກໍເລີຍຈັດເກັບ ແລ້ວກໍພື້ນທີ່ ນີ້ ເຂົາໃຫ້ຂຸດເປັນຮ່ອງ ແລ້ວກໍເອົາເບ້ຢາງມາຕັ້ງນີ້ ເປັນຮ່ອງ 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 ກໍຈະເຮັດສັກສາມຮ່ອງນະ ຕັ້ງແລ້ວກໍເອົາຂີ້ດິນຖົມຫົດ ມຸງໄດ໋ ມຸງຫຼັງຄາໄດ໋. ດຽວເບິ່ງເບ້ຢາງກ່ອນ. ນີ້ ມຸງໄວ້ຢ່າງດີ ເອົາມາວານນີ້ ແຕ່ວ່າແມ່ນ້ອງກິບໜ້າຈະເວົ້າລາຍລະອຽດໄປກ່ອນໜ້ານີ້ແລ້ວ ເພາະວ່າເມື່ອວານນີ້ແມ່ນ້ອງກິບຖ່າຍເດ້ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍຈະອະທິບາຍເພີ່ມເຕີມອີກ. ເບ້ຢາງນີ້ຄືພັນ 600 ຫຼື 1600 ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈຳນວນ 500 ຕົ້ນ ຂ້ອຍຈະປູກທົດລອງນະ 500 ຕົ້ນ. ນີ້ອັນໜຶ່ງນີ້ 20,000 ກີບໄດ້ນະ ຕົກເປັນເງິນບາດກໍຈັກເທົ່າໃດ ພີ່ນ້ອງ ອັນ ລອງຄູນເບິ່ງແດ່ ເຣດເງິນມັນມີປົກກະຕິນະ ແຕ່ລະມື້ນະ. ທີ່ຈິງນະ ເບ້ຢາງນະມີສອງສາຍພັນຢູ່ບ້ານຂ້ອຍນະ ສາຍພັນອັນ 251 ກັບ 600. FC ຄອມເມັນມາບອກວ່າ ສ່ວນຫຼາຍກໍມີແຕ່ 600 ເພິ່ນແນະນຳມານະ 251 ກໍມີ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍກໍເລີຍເອົາ 600 ມາທົດລອງປູກນະ ບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຈະໂຄຫຍ້າໄດ້ຫຼືບໍ່ນະ ບໍ່ຮູ້ມັນຈະທົນແດດໄດ້ຫຼືບໍ່ ເພາະບ້ານຂ້ອຍນີ້ອາກາດຮ້ອນ ນ້ຳກະມີແຕ່ຊ່ວງລະດູຝົນ ຊ່ວງຍາມແລ້ງກະເຮົາປູກ ພໍຫຼາຍ ເບິ່ງນຳດຽວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັນຂ້ອຍປູກຂ້ອຍຈະເຫັນ ຂ້ອຍຈະຖ່າຍໄປເລື້ອຍໆດອກ ວ່າມັນສະພາບຢາງເພິ່ນເປັນແນວໃດ. ຕອນນີ້ກໍຍັງຈັດເກັບ ຂ້ອຍເອົາມາໄວ້ປູກນີ້ຄືເດືອນ 6 ພຸ້ນໃດ໋ ຂ້ອຍຍັງປູກໄດ້ ເອົາມາໄວ້ແບບຮອດເດືອນ 6 ເຮົາຈະປູກພັດຢ້ານຫາຍາກນະ ເພາະວ່າບ້ານຂ້ອຍມັນຫາຍາກເບ້ຢາງນະ ເຮົາສັ່ງມານີ້ກໍໄກສົມຄວນ ມາແຕ່ເມືອງຈຳພອນພຸ້ນ.
มื้อเช้านี่ก็แล่นลงไปซื้อผ้ากองแสงนี่อยู่หน้ากุจานพี่น้องเอ้ย หากะมา ชนนี่ให้ตรงที่ โอ้ พี่ปาดมาชนพี่ ชนแกะ ถึงปาดละ
ยังขาดเลยหนึ่ง
หนึ่ง เสียดาย พี่เขาแกะดึงอยู่พี่ นี่บางงาน ผ้ากองแสง ไป ดินก็จะแข็งพี่น้องเอ้ย บ่าวกองคำขุดเป็นร่องเป็นร่องไปนะ เดี๋ยวค่อยจะขุดเฮ็ดห้างมุงหลังคา ได้ผู้ช่วยมาหลายแล้วได้บาดนี้เลย <laughs> ทีมงานแม่น้องกิฟ เดี๋ยวค่อยขุดหลักก่อน
สั่งเสียมนี่ เป็นตะแอกเนาะ เอาจักคอง สามบ่ ก็อยู่เด้อว่า มื้อใดเกาะห่อกระตุ้มนะ เฮือนอันนี้นะ มื้ออื่นบ่ แม่น มื้อ
10 ค่ำกิน
เก้าค่ำห่อข้าวต้ม
ยายจะได้กิน
10 ผูกแขนเนาะ เอาพร้อมเปร 10 ช้อนต่อ ห่อข้าวต้ม 10 ค่ำนะ โอ้ เอา ดูเอา วิทย์กับวิทย์ดอก น่าเล่า ไผ่น่าเล่านะ อุ้ยมันท่านได้ช่วงนะดู มันได้ช่วงมันก็ยังงาม
ว่าเอ็นห้องตัว
กระโดดกระเดี่ยได้มันกระปิ่นได้
ใช่นะบอก เออเจ็ดผู้ทางแล้ว
เออ
ใช่นี่
ใช่กันงาน
แกเราเป็นเบียกเฮาผู้เฒ่าพุทธ ยัดเรายัดให้นี่
เอาสิเฮ็ดไปเน่ๆแล้วไปกินไปเพิ่ง
โมเมนได้ว่ามา ไผ่นั่งหางไก่
เอาไปล้างถ้วยพุ่น
เรียกร่างถ้วยร่างม่วงคุณให้ก็ได้
เนาะโล ลูกสิไม่กินได้ไปยัง
จะได้บอกว่า มันกินอยู่มันกะ
ใส่เสื้อได้เฮ็ดเฮ็ดชาวได้ ใส่ไม้ลงเลย
ก็ล้างขมันเฮา ปก เออคือคนบอกว่า ล้างไม่น้อย
คือมันอยู่เส้นคือ บอกสองเส้น
ฮะ
ยืนสองเส้นนี่บอก
โยข่อยว่ามันเหลือ
ค้ามันก็หลาย ห้อย
ไปชื่ออีก
ห้อย
เออ
กูลกอันนั้นแล้วนี่หน่อยนึง
ที่ไหนก็เอา
โอ้อยู่สามเส้นสามเส้น
แต่วิธีว่า3 เซนตัวว่าพ่อละว่าซั่น
ตัวนั้นมันบอกก็นานมัน
เออ
แบบนี้แหละ
เออช่างนี้ล่ะ
เอาเดี๋ยวมา เนี่ยเอาเสื้อมาดึงนี้
เออเอาลงอีก
มัดตามเสื้อมัด
มือแดงน่ะแดดช่อง
เออลองกลับไปน้อยเออ
ระวัง
ช่องละ
ทำนี้ก็พอแล้ว
เออฉะนั้นก็ช้ำ
ตัดวันนี้เอาไปตัดมาตัดหานังกะ ไปซื้อเสื้อมีสองเส้นอยู่อย่างนี้นะ ไปซื้อเสื้ออีกสองคำเออสองเส้น นี่ตอนนี้เราเอา ผ้ากันแดดหรือผ้ากรองแสงขึ้นแล้วได้ เดี๋ยวเราจะมัดมุงให้มันเจอไปนี่
เอาจับโลกไปสิ
จะเฮาเฮ็ดมุงแล้วเฮาแล้วก็เอายางเอามาซื้อห้องนี่นะห้องให้คุณแล้วล่ะ
เดี๋ยวเขาอยู่น้ำเจ้า ฮะ ด้วยคอยกระตี้อ่ะพ่อคอย นี่ต้องหาไม้ใหญ่ๆนี่มามัดนี่อีก มัดแค่นี้
นั่นน่ะอีดี
อืม
เอาก็
นอ
ไม่ได้ตุ๊กกระตอกตุ๊กตาได้
อืม
รถ
จุดเพิ่นน่ะก็มีแต่ผู้ชายทั้งหมดเช้านั่นน่ะก็
อืม
เห็นบ่เครื่องมันนุ่งแต่ละโตนั่นก็
อืม
น่ะปล่อยมาแน่ เออบ่ถึง
นี่ตอนนี้มุงแล้วล่ะ มันก็มีหบในน้อยนึงแล้วก็มีแสงแดดหน่อยนึง ขนออกมาได้บัดนี้นะขนออกมาตั้งมาตั้งมาเลง
โอ้โอ้โอ้
500นี่เราจะเลง3แถวมันจะเมิดบ่นี่มันกิบก็ได้ได้เวะได้งานได้
โอ้กิบจะไม่มันได้กิบเด้อ ไม่ได้ยอม
เพราะมันหักได้
แบบนี้บ่
เพราะว่ากงน้อยอยู่กงน้อยกงใหญ่อยู่กงใหญ่ได้
น้อยเด้นี่กะ เนาะ ก่อนเอากงนี้ก่อน มีร่มก่อน
นี่ก็จะถมไปน้ำลง ก็ซักที่ดินลงไปน้ำ โอ้เอาตัวซองผมบอกกีบ
ข้าวได้เลย
เชื่ออันยอดมันหักลาเลย ยอดมันหักเด้อ
ไปจับเลยนะลูก
โอ้โหตายไปเลยเนาะเบียร์ยางนี่เนาะ
มันจับมันนั้นมันได้
ผมก่อนค่อยเป็นคนถมนะ
เพราะน่าจะต้องพลิกคอนเนอร์ดอนในเด้อมันเสลียง
กิ๊บกิ๊บ เอาพี่กิ๊บนี่ละเอาพี่จับอันโง่มาแล้วมันหาดได้
เอาจับเงามันน่ะ
ตางามก็เป็น แม่ยางอ้อแล้ว ยางอ้อแล้วนะ
เออ ค่อยแน่ค่อยแน่กิ๊บ
โอ้ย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 
ก่อนไหม
โอ้ย
เราก็อยู่ซอย
ซอยกิน แท้ มันย้อนได้ เนาะ
เก็บ เอาพี่กิ๊บ เอาคอยเอาเอา เอาอยู่เนาะ
มุนหมดนะ คีบยาไหมคีบยาไหมหมุนมาเลย
นะกินออกละ
ยาไหมยาไหมยาไหม
ตายแล้วเลย
ยาจะดู
พอแล้วลาพอแล้วไปลิ้นขีตาไป
หาเรื่อง เพราะจะสร้างไม่ทาง นี่
พยายามคือพากันเด็กเนี่ย
หืม
พากันเสียนี่
มันหอนบ่
มันเอามันอ้ำเท่านั้นล่ะ นี่เป็นตับนะ
อืม สัวข้าว เออ
ลงช้ำครึ่งหนึงก่อน แล้วยังทำลำอยู่
เป็นต้นจะ
จักไปถามเบิ่งของฝาก ถามเขาเห็นบ่ของฝากเพิ่นว่า ของฝากไปทางไหน
มันหมูวะ
อืม
มัน
เขามาบ่
หมู Panh ก้นคอยอีก
เขาไปอยู่
ปั่นสองเธอสามเธอพวกนั้นแล้ว
นี่เปียางเขาก็ ถือว่าเอาลงสำเร็จนะเก็บไว้เรียบร้อย
เอาเนเด้อเอาเมื่อกินเด้อมาเก็บที่เรื่องเลย
นี่ เฮ็ดสองแถวนี่เฮ็ดเป็นคูได้เฮ็ดเป็นคูไป แถวนึงนะแถวนึงเลยเฮ็ดสองอันเป็นคูไปยาวไปฮอดพุ แต่ว่าเฮาเอาขี้ดินลงซิยังไม่ทันหด เอาขี้ดินลงยังไม่ทันหมดยังไม่ทันเรียบร้อยได้แต่ว่าเทงล่ะ ยิงเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย สองแถว เอาเก็บไว้ดิ เดือนหกเราจะได้ไปปลูกนะ มันตะเวนกู ตะเวนเทงละ เดี๋ยวจะหาให้อยู่กิน กินข้าวก่อนบัดนี้ เดี๋ยวให้อยู่กิน มีเพื่อเมนู ตีนไก่
ตำใส่มะฮุ่ง ตำใส่กระปุ้น
ต้มตีนไก่ตำเชิญกระปุ้น ก็มีปลานิลตัวนึง เดี๋ยวอันนี้เขาจะเฮ็ดเมงนะ
ก้อยเอา
เฮ็ดก้อยเฮ็ดเมง
เฮ็ดก้อยบ่เมียงหรอกเมียงยาก
ก้อยบ่
ก้อยเอาสำบาย
เฮ็ดเมนูไวๆ
พออยู่บ่พออยู่ดอกเนาะ
อ๋อ ปลานี่กินขี้หมูนี่ ขี้หมูทำนี่
เออ ไปบ่ ไปให้น้ำใส่ตู้เย็นลูก
ตัวนึงโลปลายไปได้ปลานิลจ้ะ
เท่าไหร่ฮะ
โลปลาย 60 ปลาย นี่ปลากะซอกเก็ตแล้วล่ะ เดี๋ยวซีมก่อน
หอมแล้ว สบายมาจะมาซีตาตัวเอง
เดี๋ยวซอยก่อนมัน ซีนมาเลย ชวนกัน โหมันกับก้างมันต้มนะ เป็นเมื่อย
มันกินเนาะ จำมาได้ทำแต่นี่โอ้โห
มันถึงเกิดจิกเบิ่ง ว่ามันเป็นที่ใดมันเป็น มันเอาวิบัติให้อะไรเขาว่า คิดเว้ยมาครบ มาอีอีตาโก เออ ทำเจอโดยนะ ไปเรียนดีกว่า
ก็โมยเขาเขียน โมยเขาเขียนใต้
ซุกมาซุกแล้วละ
โอเคตัวนี้ช่วยแล้วนะนี่ช่วยพักต่อมานี่
บาดสิได้
เพิ่ง โอ้ต้มตีนไก่ นี่คือต้มหัวปลา ใส่ผักก่อน บาดนี้
ในกิ๊บ เบิ่งก่อนนะก็เบิ่ง นี่นั่นก่อน เอ็น นี่เอานี่
ต้องมาตำกระปุ้น ตำแซ่บๆเด้อ
ลืมเจอมะนาวคือมันได้ปะ
มาเกาะ
เจ๊เลย
มาเกาะ
มีเพื่อนยาไปล้างใหม่อีกหน่อย
เสียมเกาะก่อนเกาะเก็บตั้งแต่หึงตะนานนี่พี่น้องเอ้ย ยังสดอยู่นี่
เนี่ย กินแน่ เดี๋ยวมึงกินน้ำ
แค่ป่านะเฮ้ย
บุญมาก
ไปได้
เจออีก สี่หน่อยนะ
อย่างนี้
คั้นใส่เกลือแป้งโน่ก่อน
เมื่อลาติงไก่นั่น
แป้งโน่
เมื่อลาติงไก่นั่น
มันก็มาเอา
โอ้ตีนไก่ตุยก็ต้อง
ตุ้ยเดี๋ยวก็อ่อนพร้อมแล้วดิฮะ ตัวตุ้ยเนาะ
ตำตีนนี่มีไง
ตีนไก่
ตำตีน ทางนี้ก็ซอยเดียว
กินแล้วท้อง
เปิดครับเอาพอแล้ว ฮ่าฮ่า
ใช่ป่าจนนะว่าป่าจนนะ
อีเอ็งมา
เข้มข้นลายด้วยจ้ะ
พอแล้ว
ว่าที่โน่ช่วยลายด้วยจ้ะ
หลายจ้างมันจะแซ่
เออน่า ไอตีไรหนู
แม่เพิ่งไปถามหาสร้างอยู่
เป้ากัน
ขันจานกับตีจะเวทขันเข้มกับตี ท้องขันเพชรกับตีค่อยตำกับตี
คนหลายปีแน่
นี่ตัวนี้แล้วล่ะ ปั่นกันนะ แต่ว่าน้ำกะทิเรายังไม่ทันไปโคถ้าหม้อต้มปลาสุกก่อน ไปโค คันมะกอกนี่
มาไม่พูดบอกพี่เนี่ย เพื่ออัน
ทางนั้นก็
ตีนไก่
ไก่อยู่นี่ นั่งรอ
ถ้าฉลาดเลย
เอาไว้เห็นเนาะตั้งหากยันผู้เพชร เอาใส่
มันมีเต็มครกโว้ย โบ่งอยู่นี่เบ็ด
เลิกแล้ว
กระโดด
เป็นได้เซฟล่ะ
ว้าวปุ่นปุ่นหัวหน้าแล้วปุ่น
นี่ได้ตามมาก่อนเลยนะ
เออมามา
อันนี้สีมือเมนูตำแซ่บแซ่บ
มีพุติ
เป็นตะลุนขนาดโคกง่ายเลย คือไปแล้ว
น่ะท้องออกมาเนี่ยบ่วง
แซ่บ
มา
แซ่บ
คันหือเนี่ยมันแซ่บลูก
แซ่บละ
แต่มันบ่แซ่บ
มะนาวปะโหยังมีชมปะเลยค่ะเจ๊
ทางนี้ดิจ้ะทางนี้ก็ซิมมา
ทั้งแซ่บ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 
เอาคอยต่อตำมาเลิกกับซิมนะ
ได้ละกูบ่าบ่ให้ลงมัดกับซ้ำนี่
พอเถอะ
ทอกทอก
ผ้าลงเลย
เด้อโอ้
ไปไปจ้ะ
มาปรุงค่อยต่อบัด
ไปห้ามไว้
น้ำกะทิมัน
กูเล็กไม่น่า
น่ากำไปเชื่อแล้วบ่พักหม้อนี่นะ
แม่นอนให้ กินคุณนอนคุณ
กำไปเชื่อไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแซ่บ
แน่นอน
เขาโคโอ้เป็นเม็ดอยู่คือมันละพริกแดงคักเลย
โอ้เกือบพอชนกันดีตะสิคัน
ก้อยผักอีกด้วยผมก้อยผักก้อยผัก
ไว้นี่ก็พูดแม่นบ่ได้ตื้อมัน
เรียบร้อยนะตักเดี๋ยวค่อยจะโค้เนี่ยค่อยมักไว้ค่อยโค้หน่อยนึงตัว
เอาอีก
โค้นี่มักทุก ทุกแล้วพี่น้องเลย
มาแม่ป้อนมา ในชวนนั่นนะ ลูกเต้าก็เยอะ
มาพี่น้องมาอันนี้ซุกอันนี้
ลูกกะเฮ้อข้างเห็นลูกเขาเอิ้นไปมื้อนี้เห็นบ่ไปหากะมาเดี๋ยวนี้จุ่ม
มีต้ม มีดิบ นี่ตำตีนโอ้
เห็นบ่
คักเลย
<laughs> เว้าอยู่
ตำตีนไก่เชือกกระปุน
ไปฮอดแล้วกะ
มีหลายคน
เฮาฮอดปุ๊บ อันแม่ของนั่งคอนตา เจ้านี่นะแม่ของนั่งคอนตาเออ
แต่ชื่อไปว่าว
มาทำแรกให้เรา
เขาไม่จักของคำนะ
ขอให้แม่ มีเงินขอที่
มันก็เมื่อเพียง
น้ำแรกกับไปจีบแน่
ตาเด้อ
มันไม่ลืมเพื่อนหรอกลืมตามนะ
เอาบุ้ยอีเค้กว่าอันผู้ไปกรุงเทพมาก่อนนี่นะเพิ่นจีบไปไทยแล้วก็เซ็ตมาอยู่เดี๋ยวนี้นะเฮแล้วพี่น้อง
โทรหาเฮาเดินแต่หาไม่ครับ
กินไปกิน ตีนไก่ว่าผู้เดียวนะ
กันเมื่อยังเช้าไปซื้อขนม
มันจะตีนละ มันจะตีน
เที่ยงก็ซื้อขนม ใช่จังบ่วงทั้งนั้นบ่ได้บ่
มึงก็ได้ตัวคุณน่ะปัน
ได้แต่ฮะเอาของเก่าตัวได้เข้าปะ
แปลงมากนี่ก็เอาของเก้าบอก
เก้าเพิ่มก็ เก้าเมตรปี
แม่ปี
นั่น
เอาแบบ อ่ะตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำอิ่มที่เรียบร้อยนะ ก็จะได้ขออนุญาตปิดคลิปลงสำนี้แหละพี่น้องเลย ก็ขอขอบคุณขอบเจอนำพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าพอได้ไหมพี่น้องเลย